สวัสดีค่ะ วันนี้ม่วยข้าวปลูกนะคะ เราพามาชมกขเจ็ดเก้ากันค่ะ ข้าวกขเจ็ดเก้าเนี่ยคือจะมีอายุอายุแต่ละช่วงเนี่ยเขาจะอายุไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราปักดำช่วงเมษาเอ่อเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยอายุเขาจะออกยืดไปนิดนึง อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วัน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหลังจากเนี้ยค่ะ ช่วงหลังจากที่เป็นช่วง อ่าแสงเริ่มปิดตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเงี้ยค่ะเขาก็จะจะเริ่มแสงปิดและอายุเขาก็จะจะน้อยลง แต่ว่าส่วนมากน่ะที่ไปทำถ้าไปทำภาคใต้นะคะ อายุเขาจะอยู่ หนึ่งร้อยห้า วัน ข้าวกขเจ็ดเก้านะคะ เป็นข้าวนิ่ม และเป็นข้าวที่มีเมล็ดยาว ทรงกอตั้งนะคะ แต่ใบเขาจะทำมุมอยู่ สี่สิบห้า องศา รวงยาวนะคะ เม็ดเม็ดอ่าเม็ดเม็ดยาว เม็ดใหญ่นี่ค่ะ เราเราก็ให้ดูเม็ดด้วย ดูด้วย ก็เลยพาพามามาเป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะว่าคือเราจะมีข้าวนิ่ม ข้าวนิ่มที่ที่เขาสามารถเป็น สามารถไปทำข้าวนึ่งได้ด้วยเพราะว่าเม็ดเขายาว แล้วก็สีข้าวสารสวย แต่ว่าเราก็ต้องทำให้ถูกช่วงถูกจังหวะด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เราก็จะให้เห็นรอบๆนี่ค่ะ คือก็จะมีมีใบส้มด้วยอะไรด้วย แต่ว่าช่วงระหว่างที่เราเพาะกล้า เราเพาะกล้าเนี่ย เราแนะนำให้เอาเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ แช่แช่ในเมล็ดเพื่อป้องกันเชื้อรา เชื้อราเข้าเมล็ดด้วย เราก็จะให้ดูดูอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับกล้อง นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นเมล็ดนะคะทรงต้น ต้นเมล็ด เมล็ดเขาจะจะค่อนข้างยาวนะคะ ค่อนข้างยาวเป็นข้าวนิ่ม เราก็ให้ดูใบทรงใบนะคะเอียงสี่สิบห้าองศา นี่ค่ะ รอบๆ เราอยากให้ศึกษาสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก่อน แล้วก็ตามฤดูกาลก่อนนะคะ ให้การทำเขาเรียกว่าทำนาแต่ละครั้งทำข้าวแต่ละสายพันธุ์ หรือศึกษาอากาศ ทั้งอากาศหนาวอากาศร้อนชื้น หรือตรงไหนจะมีพายุเข้าอะค่ะ เราแนะนำว่าให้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 ทุกท่านเนี่ยศึกษาให้ให้แน่นอนก่อน เพราะว่าหนึ่งเลยอาจจะมีผลในเรื่องของราคา มีผลของข้าวอาจจะเขียวเกินไป หรืออาจจะมีผลที่ทำให้ข้าวอ่ะบางครั้งอาจจะแตกกอไม่ดีแล้วก็เกิดเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเรามีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาอวดๆกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ